สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกมวาไคนะ คลิปนี้ก็จะเป็นแกนเลดบอสนะครับ เกาะฟ้า ในเมืองนะครับ มาเริ่มกันเลย ทีมที่ใช้ผมต้องยืมเพื่อนนะครับ ก็คือยืมฮาเระแคมป์นะครับ เพื่อจะมาช่วย buff ให้กับปาคาโมะนะ ก็ บอสมันตีสีเหลืองนะครับ เอาตัวที่เป็นเกราะแดงมาก็จะดีที่สุด ต้องไม่ควรจะเอาเกราะเหลืองมานั่นแหละ ก็จะมีเกราะฟ้าตัวหนึ่งก็คือคาโยโกะ ก็ ไม่น่ามีปัญหา อันนี้แค่ระดับ Insane ครับ ถ้ามีเวลาอาจจะ ลองทดสอบ Torment มาเริ่มแรกนะครับ ผมรอคอร์หกก่อน แล้วก็ buff ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ buff ลดคอทิ้ง เล็งไม่ได้อะ นั้นก็ปิดด้วย โตโกะจากนั้น คอร์สประมาณห้าเอาฮา buff ก็ คอร์สปิดฮิโรโกะนะครับ ตัดต่อไปเลย ก่อนที่มันจะระเบิดอะนะ นั้นผม buff เอาไว้นะ ก็รอ คาโยโกะจะตายแล้วเนี่ย รอซัดปึ๊บ พอขึ้น ขึ้นรับ damage ก็กด โตโกะตามไปนะ จากนั้นผมจะ buff เอ ก็เป็นอันจบ เนื่องจากเอ่อ <coughs> buff ของคาโยโกะอยู่ค่อนข้างนานนะครับ ก็เลย <coughs> อาจจะไม่จำเป็นต้อง buff บ่อยๆ คาโยโกะนี่ buff สี่สิบ วินาทีนะครับ ของฮาเลเนี่ย ยี่สิบหก วิก็เลยอาจจะ buff บ่อยหน่อยนะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ